สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอตัวโซล่าปั๊มอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่ที่ค่ายแดดเสรีนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ เนื่องจากชุดเดิมนะครับผลิตไม่ทันนะครับ ก็เลยมีการนำเข้าชุดใหม่มาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้กับผู้ที่สนใจใน ในการเอาไฟฟ้าจากโซล่าเซลล์มาใช้กับปั๊มน้ำที่เป็นระบบ เอ ซี นะครับเรามาแกะดูข้างในกันนะฮะ โอเค ก็จะมี คู่มือมาให้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษหนึ่งชุดนะครับ พร้อมกับตัว เครื่องนะครับ นี่ฮะ ขนาดไม่ใหญ่นะครับ คืบเดียวนะฮะ คืบเดียว เล็กกระทัดรัดมากนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าเครื่องนะครับ มีปุ่มโปรแกรม นะฮะ มีปุ่ม Start นะครับ แล้วก็ Stop ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ อันนี้เราจะดู ภายนอกของเครื่องกันก่อนนะครับ มีตัวนี้ ต่อกราวนะครับ ที เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมี ช่องต่อ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ลบบวก ไฟโซล่า ก็เข้าตรงจุดนี้นะครับ รวมถึงไฟ เอ ซี นะครับ ก็เข้าตรงจุดนี้นะครับ ที่เป็น เอ ซี นะฮะ รับไฟได้สองแหล่งจ่ายนะครับ เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ โลโก้สกรีนว่าแดดเสรีนะครับ ก็ยังคงเป็นของค่ายแดดเสรีนะครับ ที่เป็นชุดนำเข้า สำหรับรุ่นนี้นะครับ ให้ดูสเปคด้านข้างก่อน อ่า สกรีนแดดเสรีนะครับ โมเดล เอส วี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ขีด สอง อาร์ สอง ขีด สอง เอส นะครับ ก็คือเป็น ระบบ single phase นะฮะ สองจุดสอง กิโลวัตต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็คือรองรับปั๊มน้ำได้ถึง สาม แรงม้านะครับ ที่เป็น single phase เอ ซี output หนึ่ง แรงม้า หนึ่ง พี เอช นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ที่ ยี่สิบสาม แอมป์นะครับ รับไฟ ดี ซี ได้ที่ สองร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ วี โอ ซี นะครับ อันนี้รวมโวลต์ลอยนะครับ ตัวนี้เขียนว่า เอ ซี สาม เฟสนะครับ ศูนย์ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ สิบ แอมป์ นะฮะ แต่แต่สเปครุ่นนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นรุ่น เอส วี หนึ่งร้อย จะเป็น single phase นะครับ ข้างล่างก็จะมีตัว capa ขนาด พันไมโครฟารัดนะฮะ สองตัว สี่ร้อย โวลต์ ดี ซี นะฮะ ด้านหลังเป็น ช่องระบายความร้อนนะครับ ระบายอากาศ จุดที่ใช้งานหลักๆนะครับ เราจะต่อเข้าตรง แผงโซล่าเข้านี่นะฮะ แล้วก็ ยู วี ดับเบิลยู สำหรับต่อใช้งาน ส่วนฟังก์ชันการ setup ก็จะอยู่หน้าเครื่องทั้งหมดนะครับ มีระบบ Protection นะครับ Overload ไฟเกินไฟต่ำนะครับ มีป้องกันทั้งหมดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ อันนี้เอามาให้ดูทางกายภาพกันก่อนนะครับดูคู่มือคร่าวๆนะครับ ในรุ่นจะมีเป็น เอส วี หนึ่งร้อย และ เอส วี ห้าร้อย นะครับ Solar Power Pump คู่มือก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ การต่อลูกเล่นจะค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ฮะ เอส วี หนึ่งร้อย ก็ต่อ on grid ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นของการไฟฟ้านะครับ เอส อาร์ ที นะฮะ จะต่อเข้ามาตรงนี้ แต่ว่าที่ตัวเครื่องเขาอุดตัว T ไว้ไม่ให้ต่อนะครับ ก็คือต่อ เอส อาร์ อย่างเดียว นะฮะ ยู วี ดับเบิลยู อันนี้ก็ต่อออกมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกสวิตช์ลูกลอยนะครับ สวิตช์ลูกลอยที่ต่อกับ ปั๊มน้ำแท้งน้ำนะครับ น้ำเต็มก็ให้หยุดนะครับ หรือว่า ต่อวัดระดับน้ำแห้งนะครับ กันน้ำแห้ง deep well นะครับ ก็มีชุดฟังก์ชันให้ต่อครบนะครับ คู่มือจะเยอะนะครับ ท่านที่เล่นลึกๆก็ สามารถเข้ามาดูคู่มือได้รวมถึงเก็บคู่มือไว้ไว้ดูค่า error ต่างๆนะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะค่อยๆ set up ไปให้ท่านดูทีละ step ทีละขั้นตอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาแค่ให้ดูทางกายภาพก่อนนะครับ ตอนนี้สินค้าพร้อมบริการแล้ว สามารถสั่งซื้อ ไปที่ทางอาจารย์เสรีได้เลยนะครับ หรือว่าจะสั่งผ่านตัว ไลน์นะครับ ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ Agaligo DIY ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมประสานงานไว้ให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ